บุมานี่เลยไก่นะ บุออกมานี่เลย ปอต จนยังเป็นลม
อืมครับละ
ตำบักหุ่งลงก่อนนะ
ครั้งแรกได้เนี่ยก็ได้ กินไก่ป่านี่ก็ได้
ไผไผกะตำหุงลงก่อนเนาะลองมือเนาะ บิดาจะเห็นว่ามาหุงก่อนเนาะมาหุงได้กินเรื่อยๆนะดาเนาะ <laughs> ไปได้แซ่บบ่แซ่บก็คอมเมนต์บอกหน่อยได้ ยับเข้าไอ้ตู้ยับเข้า ฟิวฟิวทุกคน โอ้ย โอ้ย มาแล้วมาแล้วพี่น้อง โอ้ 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 มันมันเลยนี่ คักๆเลย โอ้ ยังคันอยู่ทุกคนยังคันอยู่ โอ้จากทรงผมเป็นอย่างไรบุ เอาอย่างไรกะ มันมันมือนี่มาตั้งแต่ดึกๆหนาวขนาดนะเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันอีกตัวหนึ่ง นี่ เบิ่งน้ำกันเลยทุกคน เกือบก็ไม่ได้ใส่เลย มือมันสิถึกนะเขายิงอยู่จุดนี้นะ พุ่นอยู่บนพุ่นบนเขายิงนะบนไก่อยู่จุดนี้ ถือว่าไกลอยู่แต่ก็ยังถือบาดมือมันสิถึกนะทุกคน ไก่ทุกคนหลายตัวขนาด ประมาณสิบกว่าตัวนะไก่หมูนี่หลายขนาด เสียงสาดสาดสาดอยู่สาด โอ้ย เฮ้ย นี่ไก่ตัวที่สองทุกคน พอตัว ว้าวตัว ว้าว ไก่ตัวที่สอง อยู่ใช่เด้ ว้าวตัว แล่นพิลึกเลย บุมานี่เลยไก่นะ บุออกมานี่เลย ว้าวตัว จนยังเป็นลม ว้าวตัว โอ้ย เสียดายเด้ เสียดายแห้งอะไรทุกคนเลย เกือบได้สองโต้มานี่ จุดที่เรายิงนะทุกคน ป้าตัว พุ่นไก่อยู่หันเดี๋ยวเราไปเบิ่งบนเฮายิงนะ แล้วก็มันบินมานี่แหละ แล่นมานี่พุ่นนะปืนกระทิมอยู่พอ พอตัวยังเมื่อยอยู่เลย มันจะขึ้นนั่น จะขึ้นไปรี่แล้วไก่นะ ย่างเข้าอุ้มเลยนะ ถือปีกมันนะปีกหักไก่นะ เข้าอุ้มนี่แหละ นะ นี่คน คนเพิ่น เพิ่นเด้ อยู่หันใน เมื่อยอะไรทุกคนเลยไหลของกินนี่ บจักน้ำบจักเอียงเลยนะเหยียบไปหมดเลยรู้สึกมึนตีนเลยเดี๋ยวนี้นะ โอ้โห ก้อย เดี๋ยวมาหาเกิบก่อนทุกคน เกิบคอยก็จักไปใช่เลยนะ เกิบก็จักไปใช่เลยบานนี่ ฮะกู เกิบก็บ่เห็นมาดิ นี่เด้เกิบกะฮู้ ปลดไว้อยู่พี่ก็ลืม ฮะบัดนี้เฮาก็สิเลาะเมื่อก่อนนะทุกคน มาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ รายไก่ตัวนี้บ่ได้บ่เสียดายขนาดนะไก่แม่ มันถึกบ่คักเพราะว่ามันมันหก งามีแต่ งากระสะเข้าเต็มเลยนะ มีแต่งากระสะเข้ามาเต็มเลยมันก็เลยบ่ถือคัก แต่ว่า ถ้าสองคนไล่นี่จักว่าสิได้นะ ยังบ่ตายอยู่ใด จักถือใส่เพิ่นนี่ก็ อืมจักถือใส่ซ้ำ บาดมันสิได้ฮะนะ บัตรสิบ่ได้ก็คือกินนี่แหละ อันนี้จักถือมองได้อันนี้นะ ปล่อยนี่ก็แลนใช่แล้วนี่นะ มามือเช้านี่หนาวขนาดทุกคน นุ่งเสื้อสามโตเลยสี่โต นี่ สาม สี่ทั้งตัวนี้ ความมันหนาวแห้ง ไปบัดนี้กะเมื่อทุกคน ฮะ กินข้าวบ่ กินหยังลูก กินข้าวกับป้าบ่ สบายดี สบายดีลุง กินข้าวกับหยังน้อ ลันดาวัน หืม
ปิ้งปลา
อืม ถือว่ากับบริสายเป็นได้ทุกคน หาก็เจ็ดโมงกินข้าวแล้วท่านนี่ โอ้ยเอาถือว่ามื้อนี้ก็มานนะได้ไก่ นั่งลงนั่งลง นี่ไง กินไก่และรัดนะ มื้อนี้ต้องเซตแน่ๆ เบิ่งไผมาพุ่นละ มื้อนี้เฮากะ ถือว่ามาแต่ต่อไก่แล้วก็ เฮากะ ชวนบ่แลมมากินไก่นำกันนะไก่ป่าเพิ่นยังบ่เคยได้กินจักเทื่อได้ แล้วก็ตะบิดว่าสิพากันไปหาลงกินปลาหน้าสาวดีดาแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไป เฮาก็ได้ไก่แล้วก็เลยมาเฮ็ดพากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแถวหน้านี่ก่อนนะ ถือว่าเป็นวันเสาร์วันศุกร์วันเสาร์ก็ถือว่าได้พักผ่อน สบายดีบ่แลม
สบายดี
เป็นไงช่วงนี้คือบ่สบายวะ
บ่ค่อยสบายปานใดทุกคนเลย เป็นอ่อนๆแอดๆนี่แหละ ไปเฮ็ดเวียกมากครับ เจ็บเส้นเจ็บหัวปวดต้นปวดโตบ่ค่อยสบายนะตอนนี้
อืม
น่าสิพักผ่อนบ่เพียงพอแน่มันหลายอย่างแล่นนั่นแล่นนี่นะคนเดียว ครอบครัวมื้อนี้ก็โอกาสดีได้มื้อนี้บ่าวบอลเพิ่นได้ของดีเพิ่นว่า
เออ
เป็นครั้งแรกพร้อมได้มื้อนี้ก็ได้
ครั้งแรกอะไรก็เลยชวนมากิน <laughs> มากินไก่ป่า
ครั้งแรก <laughs> กินไก่ ไก่ป่านะ แต่บางในคลิปก่อนก็โอ้ครั้งแรกคือกันนะก็ได้
เออ
คือว่ามื้อนี้ก็ครั้งแรกอีกแต่บ่ฮู้ว่ารสชาติมันสิเป็นแนวใดมื้อนี้
ได้กินบาง แต่ว่าสิเอาสูตรเจ้าได้เจ้าว่าสิเฮ็ดอะไรวะ
มื้อนี้ สิลอง อบไก่ใต้น้ำทุกคน
เอออบไก่ป่าใต้น้ำ
อบไก่ ป่าใต้น้ำสู่ทุกคนกินทุกคนเบิ่งนะ
อืม
มื้อนี้เดี๋ยวลองเบิ่งนำกันว่าสิเป็นแนวใดหน้าตามันสิออกมาแนวใดนะหลังจากเราอบแล้วนะตอนนี้เราบ่ทันถอนขนซ้ำทุกคนกำลังต้มต้มน้ำอยู่นะตอนนี้
มันตัดตัดแล้วก็มันโป่งแล้วก็ไป
ล้างหอยเอาไปลวกแล้วก็เฮาจะมาเฮ็ดก้อยบัดนี้ เดี๋ยวกินก้อยหอยฝีมือสาวดีดาพี่น้อง เขาลือเขาซาวว่าเพิ่นเฮ็ดก้อยหอยนี่แซ่บแท้เด้ เลียฮอดแขนศอก
<laughs> ไปงมจะใส่หอย
และโรงงานพุ่นแหละ น้องโรงงาน น้ำตาล
หลายปะ
อืมพอได้กินอยู่ อืมแซ่บบ่ลูก
แซ่บ พี่น้องมากินหมักม่วง ลาตะวันเด้อ
ไปได้แซ่บบ่
อืม
แซ่บบ่ล่ะ
อืม
เว้านำกล้องหน่อยกว่า
แซ่บ
แซ่บบ่ หวานบ่หวานคักบ่
อืม หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบอีก <laughs>
ใส่น้ำลายโหด ไม่ให้มันสุก ไม่ให้มันสุกหลายเกินไป
กินยากบ่
ไม่ให้เออมันละ ทอทอทิมมันนะ
จะทอกชิมแล้ว ถ้ามันสุกหลายแล้วมันสิหยาบเพิ่นว่ะ เห็นบ่คน คนเขาเคยเฮ็ดเคยกินนะเขาฮู้เด้อพี่น้องเอ้ย ถ้ามันสุกหลายแล้วมันสิหยาบเราต้องลวกแบบพอดิบพอดีนะ พอดีฟ้ามันเปิดแล้วก็เราก็มาล้างมานอกน้ำเย็นอีกเทื่อนึง
ตอนอยู่ไทยตอนไปเฮ็ดงานเขาว่าฝึกเด้อเนี่ยเขาให้ฝึกได้ซอยนี่ หั่นผักหอมหั่นหัวข่าหั่นขิง
อะโธ่ เออ
คันบ่ฝึกบ่ได้ไปสิซอยนิ้วมือเจ้าของเขาว่ะ
เออ
มันต้องมีวิธีเด้ถ้าไปจับแบบนี้บ่ได้เด้นี่จับ ซอยแบบนี้บ่ได้นี่มันสิเอาปลาเจ้าของมันต้องเอามือแบบนี้
อืม
มันต้องเอาอันขอมือเด็กไว้เด้
เออเอา
บ่ให้ปลายนิ้วมือออกเขาว่ะ
โอเคโอเคซะ เอาทางนั้นได้ซะมีสูตรอีกบ่นี่
ปัดมืออย่างเดียว
ลอก
มันมืออย่างเดียวทางนี้
ลอกหัวคานี่บ่มีสูตรบ่
บ่มีบ่มี
เออแล้วเฮ็ดแนวใดนี่
แกะแกะแล้วก็ปลา
มันใช่แล้วมา ถูกมา
ถามกัน
อันนี้บ่าวแหลมเพิ่นกำลังเตรียมมัน สิเฮ็ดเครื่องอยู่ในอัน หยังอบใต้น้ำนะ เดี๋ยวเราก็มาล้างหอยก่อน ล้างหอยเฮ็ด เฮ็ดก้อยนำมันนี่นะ สาวธิดาเพิ่นเอาออกให้เลย เดี๋ยวแต่ว่าสิให้สาวธิดาก้อยให้แหละแต่ว่าเฮาสิเป็นผู้ซอยเพิ่นเพิ่นใส่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดแล้วมื้อนี้นะ
เพราะว่าจะ เพราะว่าเนาะ
เสร็จซอยแล้วแล้วเฮ็ดอะไรต่อบัดนี้
ก็เอาใส่ถ้วย
เดี๋ยวเราก็ล้างผักล้างหยังมาใส่ ข้าวคั่วหัวหอม
ยัง เฮ็ดอะไรโลกินกับบหรือโลตำ
ถือบักเกาะมัน
ตอด
เจ้าพัก
บ่บ่าวแหลม
จะบงกับพักกัน
คือเอาน้ำออก
มันมันห่อนแล้วเขาตักน้ำออกได้เอาน้ำเย็นใส่บัด
เมียผมมันเจ้ามา
เออ
พักเลยเนาะ พ่ออยู่บนวาด
น้ำมันห่อนมันปวดแล้วเขาตักออกแล้วน้ำเย็นใส่
เออแนวนั่นเนาะสูตรมันเนาะ หาก็เคยฮู้ได้ว่า เฮ็ดไก่ใต้น้ำนี่เราต้องถ่ายน้ำทั้งทึงออกได้
มันคล้ายคือต้มเหล้าได้
เออ
คล้ายคือต้มเหล้ามันอบเด้
เอา
ต้มเหล้ากับ น้ำห่อนก็บ่ได้มันสิบ่ บ่หยด
คือส้มมะกล้วย
เท้าทาน้ำมันเป็นน้ำเย็นบัดนี้ ห่อนมาเท้าเย็นแล้วมันสิ ย่อลงไปมันสิเอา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 น้ำตัวนี้ลงไปใส่ไก่นั่นนะ
เออ ถือว่า ถือว่าก้อยห้อยนี่มอบให้สาวร้อยเพิ่น ส่วนสาวดีดาเพิ่นสิอาสาตำมังหุงเพิ่นนะ ตำมังหุงได้เจ้า
เออได้เบิด
ได้หมดนะแต่ว่าเดี๋ยวให้สาวร้อยเพิ่นโชว์ฝีมือแหน่
เอาอย่างตะคิว
อืมกินคือได้ได้
กินจังไดกินคือไผไม้หมอ
เออกินน้ำมันจากบกนะแล้วมันคือคือมันแบบแห้งๆไปแล้วไปหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวป้งก่อนนะ โอ้พอดีว่ะจังเลย
โอ้
พอดีคักเป็นปะพอดีบกคัก
พอดีบกเลยน้ำเกือบไฟไหม้หมอพี่น้องเอ้ย <laughs> คักอันนี้เกือบไฟไหม้หมอ
กะติ
มามามาได้เวลากินข้าวแล้วได้
เขากึ่งตัวนี้
มันนี่มันสิแบ่งเขานะ เอามาไอ้ตู้
เดี๋ยวนี้
ตอนนี้ได้เวลากินแล้วได้หลายคนอยู่ได้พี่น้องเลย
เขากึ่งตัวนี้
มากินข้าวนำกัน มาหัวหน้ามา
อืมครับละ
ตำมะฮุงลงก่อนเลย
หืม
ครั้งแรกได้เนี่ยก็ได้ กินไก่ป่านี่ก็ได้
แม่แม่หอย
ไป ไปกะตำหุงลงก่อนเนาะลองมือเนาะ
เอา
ดีด้าจะเห็นว่ามาหุงก่อนเนาะมาหุงได้กินเรื่อยๆนะด้าเนาะ <laughs> ไปได้แซ่บบ่แซ่บก็คอมเมนต์บอกหน่อยได้
อืม
ยับเข้าไอ้ตู้ยับเข้า
มามากิน เจ็บน้อยอ่อนแตง
บ่ ยับยับเข้ามายับเข้ามา
มากิน
ยับเข้ายับเข้าบ่ถึงนะ เดี๋ยวบ่ถึงผักถึงหญ้าเด้ กับข้าวมานี่
ไผ่ตะโมงเต็มเนาะ
เอาได้
โอ้สาวดีดาได้ตำหุงนะได้แล้วหนึ่ง หนึ่งหนึ่งไร่แล้ว
ที่บ้านเอง
อืม
เอาเลยลูก เอาเลย
ไปเบรกกิน ข้าวเขาเนี่ย
อบไก่
กินไก่ปะ กินไก่
อืม ฝีมือบาวแหลมนี่แซ่บไปเลยนะอบไก่เนาะ
ไฟบ่แห้งเนาะไฟข่อยเนาะ
อืมเกือบใหม่เลยนี่ก็
ได้เถอะนาโทรหาเด้อ
อืม ลักษณะต้องตามโตมาก
พอดีมาเผาดำพระน้ำไฟจะบ่มียาเลยไม่ตั้งใหม่เนาะ คอยอย่างนี้ใจเย็นนี้
ใจฮ้อนนี่ใหม่ก่อนสุกเด้อ
อืม
เพราะว่าเราบ่ได้ใส่น้ำในหม้อเด้อ
เย็นนี้บ่
เป็นอะไรแบบนี้
เป็นเอาเลยคือว่าไม่เพชร
ขึ้นไปเอาน้ำลูก
คือว่าห้ามบ่ได้เพชร
ก่อยหอย
เอาน้ำจะเป็นตุก
อืม อืมสี่นิ้วห้านิ้วเลยมืออะ
เอาลงบนเลยมั้งยมเลย
อืม
นะเอาน้ำ
อืม แซ่บเป็นก่อนหอยก่อน
แม่จู แม่จูบหอยเอา
อืม
ครับ
ตำหงแซ่บเลย สาวดีดาได้ตำ
มาก็มาหนึ่งใช่ไหม
อันนี้อันนี้เป็นป้าเด้อพี่น้องเลย
หากันมาจากกรุงเทพนะ
หากนมาจากกรุงเทพ ใหม่ๆเลยนะ
ป้าเข้ามาจากกรุงเทพ
ไปเที่ยวอยู่เมืองไทย หลายเดือนนะ
เอาก่อน เอาก่อนเดี๋ยวมันย้ายไปแล้วนะ
อบไก่เนี่ยพอดีเต็มถ้วยเลย อืมก่อยหอย
อืมครับ
<laughs> ก่อยหอยกระแสพักเฮาร้ายขนาดเลย เริ่มมาเกลือมาแข้ง เยื่อเอาได้
เขาปลูกอะไรพักสลัดปลูกอะไรหวานท้องหนึ่งแล้วก็เลี้ยว
อืม
บอกมันยัง พักสลัดนี่บ่ได้
ผักอันนี้กินกับลาบกับก้อย
แซ่บเนาะธรรมชาติบ่ธรรมชาติสิ
แซ่บเลย อืมผักผักขี้นุนหรือว่า ผักยังวะ
ผักหัวยอน
หัวจอนหลายบอลกับหลายเอิญนะ
ผักกลม
อืม พอแล้ว สื่อมันยาวหมดละ
บางคนแบบว่าอากาศให้เหรอ
อืม อืม
แต่ที่พังคนหลายหลายคนกันหลายเอิด
ครับ
แล้วเขาเอิ้นปักหินทบอันนี้
อืม
วันนี้เป็นบ่าวไก่ เดือยพอดี
อืม
มันเดือย
เดือดมันตึกตัดแล้วนะ
อืม ไงจึ๊บ
เดือดคราวนี้
ปลาตบ ม่านนะจ๊ะเนาะ
อืมแต่
อืม
ที่มอได้ซองเนาะ
แบบหลง
เกือบได้สอง
มอได้เท่าไหร่สอนเลย
อืม
อืม
คำวันนะบดขายบาทหนึ่งวัน
สดเลยมัน แล้วพี่น้องเอ้ย
เราสิลงสีดำหงก็เลยเกิดไปจะจ้องไงจ้ะ
เสิร์นมา
บ่ลงเหรอ เกิดลงไปต้นไม่ใช่หรอ หนัก ตามไปนั่งง่วงไปยังเนาะ
อืม
ครับ
ผักอันนี้หอยนี่กะ
อันน้ำจิ้มราดเลย
บัลเราคือจับแล้ว รู้ยังอิ่มจะหากินหมกแดงเขาในเทศเลย
นอนแต่บ้านกัน
เราเท
คนหวาน ก็ มาหุ้ม
ว้าวแกงน้ำมันก็ว้าว
ด้าตำน้อย
อืม ตำหุงนี่ก็แซ่บเนาะ
แซ่บ
ยามนี้ได้กินยากได้ตำหุงนะ มังหุงนี่มันหายาก
มันเข้าหน้าแรกแล้วมันหายากบ่
ของมันกลนมันจืดเบิ่งได้บักลายหนึ่งว่า
อืม
ว่าให้เขาน่ะซาวอยู่โรงงาน นี่จะเก่าหน่วยสิบหน่วย
อืม
แข่งกันหมดเลยกินให้ผู้อื่นเขาก็ไม่ได้สิแตะ
ตัวแซ่บเราได้รอบสุดท้ายเนี่ย แบบไฟไม้มอนเนี่ยจังหน่อย
เดี๋ยว
เอาละ นี่แซ่บๆเลย
นี่อันนี้ยังไม่ได้กิน
เอานี่ตัวนี้แซ่บนี่ตัวนี้แซ่บนี่
มันไม่ได้เยอะ
ตัวนี้ยาก
กินโลนะตัวแซ่บนะพอเอาให้แหละตัวแซ่บ
ยาก
แซ่บพักขนาดตัวนี้ ไก่ใต้น้ำนี่ว่าบาแลมเห็ด
เจอสมุนไพรอีก
ตายตาย
ไก่ใต้น้ำเกือบใหม่
อืม
โอ้
ขนาดตายสนามได้เนาะ
ไตมันเนี่ย
แล้วมันก็ได้บอกหวน
เป็นได้ละ
เนี่ย
ครับ แยบแยบ
มันบอโตอีดานอีกแล้ว มันบ่มัน
มีตัวได้แน่บ่แซ่บมันนี่
แซ่บเบิด
อืมแซ่บมัน
เดี๋ยวแต่บ่แซ่บบ่ได้แซ่บ
อืม
จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง
มาไม่ต้องแซ่บ มายังไปเรียน
เฮ้ย
ตอนนี้เฮาก็กินข้าวกินน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ถือว่ากับข้าวมื้อนี้ก็แซ่บแล้ว
ตอนไหนเขาก็กินข้าวกินน้ำดีกว่า
ไปหากินกับมานทุกคนก็ คลิปนี้วิดีโอนี้เฮาก็สิมอดไว้เพียงจำนี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้า สำหรับคลิปนี้ลำลาทุกคนไปก่อน
จะกลับไปดีพี่น้อง